สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาววรัญญา บุราณสาร นิสิตคณะสังคมศาสตร์ ภาควิชาจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ ลดน้ำหนักได้ต้องไม่เครียด หลายคนต้องเคยเผชิญกับปัญหาการพยายามลดน้ำหนัก ที่ใช้ทั้งวิธีคุมอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย แต่ถึงแม้จะพยายามเท่าไหร่ น้ำหนักไม่มีท่าทีว่าจะลดลง สาเหตุของปัญหานี้เกิดได้จากหลายปัจจัย แต่ปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งคือความเครียดค่ะ ในช่วงที่เราลดน้ำหนัก มักมีพฤติกรรมหนึ่งเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว จนทำให้เกิดความเครียด นั่นคือการกดดันตนเอง กดดันให้ลดน้ำหนักได้ตามต้องการ กดดันให้ออกกำลังกายตามวิธีการหมดทุกอย่าง การอดอาหารหรือหักโหมออกกำลังกาย นั่นก็เป็นการกดดันตัวเองในทางอ้อม แล้วความเครียดส่งผลอย่างไรกับการลดน้ำหนัก ความเครียดส่งผลโดยตรงกับการกิน ทำให้กินมากขึ้น เนื่องจากเมื่ออยู่ในสภาวะเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล สั่งการให้หิวง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น การบริหารและจัดการความเครียด เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้เราควบคุมการกินได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเราควรเรียนรู้วิธีการจัดการและรับมือกับความเครียด เพื่อให้การลดน้ำหนักและออกกำลังกายได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ หนึ่ง ทำกิจกรรมผ่อนคลาย เช่น ดูหนัง ฟังเพลง สอง รับประทานอาหารให้หลากหลาย ครบทุกมื้อ อย่าอดอาหาร สาม อย่าหักโหมออกกำลังกายมากจนเกินไป สี่ ให้รางวัลตัวเอง เช่น การให้ของขวัญ หรือพูดชมตัวเอง เมื่อทำสิ่งเล็กๆน้อยๆสำเร็จ ห้า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หก ทำสมาธิอย่างน้อย สิบ นาทีต่อวันเพื่อให้จิตใจสงบ นอกจากนี้นะคะ เราควรปรับทัศนคติที่มีต่อการลดน้ำหนัก เปลี่ยนความเครียดเป็นความสุข ไม่ยึดติดกับตัวเลขบนตาชั่ง หันมาโฟกัสที่สุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงขึ้น การลดน้ำหนักเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนั้น ต้องไม่กดดันตัวเองมากจนเกินไป ลดน้ำหนักแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่หักโหม ไม่อดอาหาร ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ และนอนหลับพักผ่อนอย่างมีคุณภาพ สิ่งเหล่านี้สามารถทำให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่ดี และสุขภาพจิตที่ดีได้อย่างแน่นอน